เอ๊ะได้ยินเสียงอะไรอ่ะว้าตัวอะไรวะอ้ายสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่ในเกม Roblox กันอีกแล้วค่ะ และวันนี้นะคะเมย์ก็อยากจะแนะนำ map หลอนๆที่น่าเล่นให้ทุกคนได้ลองเล่นกันนะ ซึ่ง map นี้นะคะบอกเลยว่าหลอนมากๆและน่ากลัวสุดๆเลยนะ โดยให้เราเนี่ยนะคะสวมบทบาทเป็นชายคนหนึ่งค่ะ ได้มาเที่ยวพักผ่อนในช่วงวันหยุดนะคะ และเขานะคะก็ได้เข้าไปพักโรงแรมหนึ่งค่ะ ซึ่งโรงแรมนั้นนะคะบอกเลยว่าเป็นโรงแรมที่หรูหราหมาเห่ามากๆเลยนะคะ และระหว่างที่เขานอนหลับพักผ่อนอยู่นะคะ เขาก็ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะ หิวมากๆ ก็เลยออกไปหาซื้ออะไรกินกลับเข้ามาที่โรงแรมนะ และระหว่างที่เขานะคะได้เดินออกไปนะคะ ทางเดินของโรงแรมนะคะ ดูเงียบมากๆนะคะ และวังเวงสุดๆเลยค่ะ และก็ไม่มีคนเดินอยู่แถวละแวกนั้นเลย เหมือนกับคล้ายกับโรงแรมร้างยังไงอย่างนั้นเลยนะ และเขานะคะก็พยายามตามหาพนักงานโรงแรมนะคะ เพื่อที่จะถามทางนะคะว่าร้านค้ามีอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ และเขาก็พยายามเดินเดินหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะสุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็ได้ไปเจอกับสิ่งที่น่ากลัวมากๆเลยค่ะ และเขานะคะก็จะต้องหาทางที่จะออกจากโรงแรมนี้ให้ได้นะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะว่าแบบนี้จะน่าเล่นน่ากลัวแค่ไหนงั้นไปดูเมย์เล่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม ฮัลโหล โอ้ยไม่มีใครอยู่จริงๆเหรอเนี่ย โอ้ยดูเด็โอ้ไม่มีใครอยู่เลยจริงๆด้วย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมถึงไม่มีใครอยู่ที่นี่เลย โอ้ย เอาล่ะ ตรงนี้เปิดได้ไหมฮัลโหล มีใครอยู่ไหมครับ ขอเข้าไปหน่อยนะครับ โอ้ยไม่มีใครอยู่จริงๆด้วยสิ โอ้โห ตอนนี้เราก็เดินตามหาคนนะคะ แต่ก็ไม่มีใครอยู่ในโรงแรมนี้เลยค่ะทุกคน ดูสิ ขนาดในห้องนะคะ เหมือนเป็นห้องเปล่าๆ เหมือนห้องร้างทั้งๆที่เข้ามาแล้ว ตอนแรกก็มีคนเยอะแยะมากมายเลยนะ อันนี้พอเข้ามาปุ๊บก็ไม่มีคนเลยจริงๆ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย ตรงนี้ ว้าย ทุกคนมันหายไปแล้วกี้เห็นอะไรแวบๆมือกี้เห็นตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยกี้เป็นผีหรือคนวะ โอ้โหทำไงดีโอ้ยชิบหายแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเราปะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้นี้เราเจอ น่าจะเป็นวิญญาณหรือปะ ให้โผล่มาแวบๆนะคะ ให้เราเห็นแล้วตกใจเล่นนะอันนี้ เอาล่ะทำยังไงดีล่ะทีนี้ รู้สึกว่ามันดูวังเวงยังไงก็ไม่รู้นะหลอนๆและเหมือนได้ยินเสียงกระซิบตลอดเวลาเลยนะทุกคนฮัลโหล มีใคร อยู่แถวนี้บ้างไหมเหมือนมีคนแกล้งเราหรือเปล่าฟะเนี่ย โอ้โหเดินตุบตับตุบตับไม่มีแขนอ่ะเฮ้อ เจอผีเดชไอ้ด้วนเก่าให้แล้วไงโอ้ my god ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหมผมถูกผีหลอกครับ ใครก็ได้ช่วยผมทีโอ้โหตอนนี้นะคะเราก็เจอผีนะคะเดชไอ้ด้วนนะคะกำลังที่จะเข้ามาไล่ฆ่าเราค่ะทุกคนดูดิ น่ากลัวสุดๆเลยแล้วเราจะต้องหนีไปทางไหนล่ะเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้ว ทำไงดีทำไงดี งานนี้ ผีจับหักคอแน่เลยอุ้ยไปทางไหนดีทางนี้ละกันอู้ เอ้ยเอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันหายไปแล้วเหรอ เฮ้ยมันหายไปแล้วครับทุกคน โอ้ยเมื่อกี้นี่โคตรน่ากลัวเลยเจอผีเดชไอ้ด้วน หรือว่าเราตาฝาดไม่น่าจะตาฝาดนะวิ่งมาขนาดนี้แหละ เจอขนาดนี้แล้วถ้าเกิดทุกคนล่ะครับถ้าเกิดเจออย่างผมนี่จะทำยังไงโอ้โหคอมเมนต์บอกด้วยละกันนะ ขอดูหน่อยสิ ห้องนี้ หลบผีได้ไหมมืดตื้อๆเลยมีแต่ความเงียบสงบโอเคเราก็ไปสำรวจต่อ แล้วมีใครอยู่แถวนี้บ้างไหมใครก็ได้ ส่งเสียงมาทีเหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยเฮ้ยเอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็เหมือนจะ ต้องหาทางแล้วค่ะที่จะออกไปจากโรงแรมนี้นะคะอันนี้ก็เป็นแมปที่ให้เราไขปริศนาไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะทุกคน โอเค ห้องนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะเปิดมานี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน อันนี้ก็มีเตียงนะก็เป็นโรงแรมที่หรูหราเลยแหละ เนี่ย แต่ทำไมก็ไม่รู้นะทำไมกลายเป็นแบบ ไม่มีคนอยู่แล้วก็ กลายเป็นโรงแรมผีสิงไปได้นะดูดิ เฟอร์นิเจอร์ก็ใหม่ๆทั้งนั้นนี่เดี๋ยวเหมือนเจออะไรเว็บๆฮัลโหลเจอคนแล้วเจอคนแล้วโอ้โหเฮ้ยมันไม่ใช่คน นี่มันอะไรนี่ เฮ้ยไม่มีหุ่นมาตั้งไว้ตรงนี้เนี่ยคือท่าทางมันเหมือนกับ เป็นหุ่นกำลังกระชากกระ หัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรป่ะโอ้ตรงนี้ก็มีหุ่น ทำไมมีคน มาวางหุ่นไว้แถวนี้เนี่ยเกะกะชะมัดเลย โอ้โห หลอนมากๆเลยนะมีหุ่นมาตั้งโชว์ไว้ตรงนี้ด้วยนะตามทางเดินนะคะทุกคน ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะขยับได้หรือเปล่านะ แต่ก็น่ากลัวสุดๆเลยโอเคเราก็เดินต่อไปเรื่อยๆเลยนะ เดินตามทางเลยนะ ถือว่าแมปนี้ก็เล่นไม่ยากนะ แค่ให้เราหนีผีนะคะแล้วก็พยายามหาทางออกนะคะทุกคน แต่เราก็เดินหลงแล้วนะ เหมือนจะหลงแล้ว อันนี้มันบอกให้วิ่ง โอ้โห ตัวเบ้อเร่อเลยเฮ้ย หนีผี ผีจับหัว โอ้ my god โอ้ my god มันมาแล้ว มันมาแล้ว ตัวเบ้อเร่อเลยไอ้ ลงมาผีลงมาเปล่าผีลงมาเปล่า ขนลุกเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันเจอกับอะไรเข้าแล้วเนี่ยโอ้โห อันนี้เราก็มุดรูระบายอากาศนะไม่รู้เหมือนกันจะโผล่ไปที่ไหนนะทุกคนแต่เมื่อกี้นี่หลอนสุดๆเลยค่ะโคตรน่ากลัวเลยนะ อันนี้เข้ามามันก็มีแต่ความมืดอะจะมีผีอยู่ในช่องรูระบายอากาศเลยป่ะโอ้โหโคตรน่ากลัวเลยถ้าเกิดมันมาอยู่ในช่องรูระบายอากาศเหมือนคล้ายๆกับผีช่องแอร์อะไรประมาณเนี้ยเอาละกระโดดลงดึง วิ อะไรอะแสงม่วงๆ เหมือนเป็นแสงอะไรสักอย่างอ๋อมันเป็นแสงให้เราโผล่มาอีกที่หนึ่งค่ะก็คือที่โรงแรมนะคะ โอเคเราก็ออกมาอีก ทางโรงแรมได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ออกข้างนอกนะคะเราก็ยังหลงอยู่ในโรงแรมนี้อยู่นะคะทุกคน โอเค เปิดได้ปะอันนี้ล็อกนะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อน ตรงมุมนี้ก็น่ากลัว มีรอยอะไรเต็มพื้นเลยนะ โอเค ห้องนี้ล่ะ โอเพนได้ปะเปิดได้ปะเปิดได้นะอุ้ยห้องนี้ใหญ่อ่ะ เราก็เดินสำรวจดูนะ ไม่มีอะไรนะ โอ้โห โอ้มันไหนทางออกอ่ะ มันต้องมีประตูใดประตูหนึ่งที่เป็นทางออกแน่นอนเลยนะทุกคน ใช่ทางนี้ หรือเปล่าเหมือนทางนี้เราจะมาแล้วนะ โหล อุ้ยตรงนี้มีลิฟต์
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ